สวัสดีครับทุกคนกลับมากันในเกม Roblox วันนี้ก็กลับมาอยู่ในแมปนี้อีกเช่นเคยเพราะว่านี่ครับกิจกรรมใหม่ในช่วง winter นั่นเองก็คือฤดูหนาวเนาะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่หน้าปกติก่อนโอเคถ้าอยู่ที่หน้านี้เนี่ยวิธีการเข้ากิจกรรมก็อยู่ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างตรงนี้เลยพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับซึ่งนี่ก็จะเป็นกิจกรรมแรกเลยที่ผมน่าจะมาทันในช่วงแรกๆเลยนะก่อนหน้านี้ก็เข้าระหว่างกิจกรรมมั้งเข้ามาเล่นอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายซึ่งใช่ฮะคลิปนี้ผมจะมาทำกิจกรรมแต่จะทำจนจบไหมอันนี้บอกไม่ได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมเท่าที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้เหมือนจะทำนานด้วยนะหรือว่าตอนนั้นผมเจอกิจกรรมยากแฮะ อ่าช่างมันช่างมันเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแรกเลยดีกว่าที่ผมจะพยายามทำให้เสร็จซึ่งกิจกรรมนี้นะครับถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราจะได้เจ้าตัวนี้ฮะที่มีชื่อว่าอืม สตาติฟิลิสคือตรงวิตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ <laughs> ผมผมลองเปลี่ยนภาษาไปเป็นอังกฤษแล้วมันคือตัว S เออผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะแปลมาทำไมเนี่ย Stratifilis ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมเดี๋ยวเพิ่ง Google แป๊บหนึ่ง
Stratofelis, Stratofelis.
อ่าใกล้เคียงฮะใกล้เคียง Stratifilis อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าในแมปนี้เนี่ยมันก็มีการเอาตัวเก่ากลับมาทำใหม่เหมือนกันถ้าที่ผมเคยไปอ่านเจอนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ภารกิจแต่ละภารกิจกันนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะ Hit Players with ไอชั่วโมงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ <laughs> ไอ้วิตรงนี้คือตัว S ใช่ไหมไอชั่วโมงตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแปลมาทำไมมันคือตัว H นะ with สามสิบ Snowball ก็คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือโจมตีผู้เล่นด้วย Snowball นะครับก็น่าจะเป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่า Snowball เป็นยังไงภารกิจที่สองนะครับทำอ่า Winter Mini Game ให้สำเร็จสิบครั้งอู้สิบครั้งเลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่ามินิเกมที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงอันที่สามนะครับสำเร็จ Daily Mission โดยไม่ใช้โทเค็นโดยไม่ใช้โทเค็นเหรอแล้วโทเค็นที่ว่าคืออะไรภารกิจที่สี่นะครับ Grow to อ่าอ๋อ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับ tier สามเนี่ยต้องอ่าเติบโตไปเป็น Adult โอเคภารกิจก็ดูจะไม่ยากนะครับมินิเกมนี้ก็พอจะรู้อยู่นะครับว่ามันน่าจะอยู่ตรงไหนแต่ไอ้ Daily Mission อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันส่วนโจมตีผู้เล่นโดยใช้ Snowball อันนี้ก็น่าจะไม่ยากนะแต่กิจกรรมก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเพราะว่าน่าจะมาอ่าทั้งฤดูเลยมั้งหรือว่าทั้งเดือนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่านี่ฮะมี week ที่สองด้วยแต่จะมาในอีกนู่นนะอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาดูที่ตรงนี้กันสักเล็กน้อยนะ Winter Event นี่ครับมีการต้อนรับเหมือนจะเป็นพื้นที่ใหม่ไหม Winter Wonderland แล้วก็ Play Mini Game นะครับเพื่อ Unlock Candy Cane ใช้ Candy Cane เพื่อ Unlock Exclusive อ่าสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วก็ไอเทมโอเค น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ มาที่หน้านี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวอะไรดี เดี๋ยวจะลองเป็น อ่าเขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสามใช่ไหมงั้นก็เลือกเป็นระดับสามนะครับ ผมมีอยู่พอดีเลย แจ๋วแจ๋วเอาตัว เอาตัวบินได้ดีไหม เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเกมเนี่ยมันต้องใช้ตัวบินได้หรือเปล่า แต่เอาไปหน่อยก็ดีนะครับ มาแล้วนะครับผม แล้วทำไมตัวละครผมมันดูเป็นดินน้ำมันจัง <laughs> เดี๋ยวทำไมแมปมันดินน้ำมันจังเนี่ย ผมว่าผมก็ปรับกราฟิกปกตินะ ขั้นที่สอง โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร อันนี้ผมก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับ ถ้าดูจากแผนที่น่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ นี่เลย อะไรเนี่ย Present เป็นกล่องของขวัญนะครับ อ๋ออันนี้เหรอ คือมินิเกม อ่า เดี๋ยวขอเปิดแผนที่ดูแป๊บหนึ่งนะ เปิดแผนที่มาปุ๊บ อ๋อ มันไม่ได้มีแค่ที่เดียวเนาะ เหมือนจะมีอยู่สามที่ด้วยกันนะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ อ๋อ snowball อยู่ตรงนี้ฮะ นี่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 อยู่ด้านล่างเลย ต้องไปเล่นกับเซิร์ฟเวอร์คนอื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ถ้ากิจกรรมมันไม่ได้ยากอะไรมากมาย ผมอาจจะทำเสร็จในคลิปนี้เลยก็ได้นะ มาฮะ เดี๋ยวเราไปส่งของกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ในอีเวนต์นี้นั่นเอง ขอดูวิธีการเล่นหน่อยนะ วิธีการเล่นเป็นยังไงเอ่ย แล้วแล้วแล้วผมมุดไปไหนเนี่ยเอ่อคือผมต้องไปหากล่องใช่ไหมอ๋อโอเคเคผมนึกว่าผมนึกว่าต้องไอ้นี่ต้องส่งของไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ต้องหากล่องมาให้ถูกจุดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาต้องการกล่องสีฟ้ากล่องของขวัญสีฟ้างั้นเหรอ มันสุ่มตาม map เหรอโอ้โห map ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย <laughs> ตรงนี้ที่ไหนเอ่ย โอ้ยนี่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 อ๋อกล่องของขวัญมันจะตกตามพวกนี้ฮะ ใช่ใช่ใช่ตามที่เขาบอก เพราะว่าเขาก็มีเขียนอยู่นะครับว่าเราจะเจอกล่องพวกนี้ตามใต้ต้นไม้ที่เป็นต้นคริสต์มาส เราก็หยิบกล่องสีฟ้ามา แล้วเราจะหยิบหยิบได้ทีละกล่องไหมอ่ากล่องนี้อีกกล่องนึงอ่าเก็บได้ครับ เก็บได้ งั้นสิ่งที่เราต้องอ่ารวบรวมก่อนก็น่าจะเป็นพวกกล่องเนาะ ถ้ารวบรวมครบแล้วก็น่าจะเล่นง่ายขึ้น มันจะเป็นต้นคริสต์มาสใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีรถรางควางเรนเดียร์ประมาณนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆกันหวัสดีฮะ ผมมาแล้วใส่เข้าไป เรียบร้อยครับหนึ่งกล่อง อ่า มันมีบอกใบ้อะไรไหมตาม map อะไรพวกนี้ ถ้าดูตามแผนที่เนี่ยไม่มีสัญลักษณ์บอกเลยนะครับว่ามีต้นคริสต์มาสอยู่ แสดงว่าต้องสำรวจอะดิ อืมในวิกิมีไหมเนี่ย <laughs> จะจะหาทางลัด อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาก่อนแล้วกัน อุ้ยตรงนู้นดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ก็เปลี่ยน โอเค ความยากมันอยู่ตรงที่ผมปรับกราฟิกไม่ได้สูงมากเนาะ แล้วมันจะเห็นแผนที่ไม่ทั่วนั่นเอง แต่ไม่เป็นไร ผมจะบินหาไปเรื่อยๆ หรือว่ามันเกิดที่ที่เดิมได้ไหมเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมไปเช็คก่อน อ่า เอ้ย เหมือนจะเกิดที่เดิมได้นะ เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันมันจะเกิดอยู่แค่สามกล่อง แต่ผมมาเจออีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องสีเขียว แสดงว่าที่เดิมก็น่าจะเกิดได้แหละเนาะ เกิดซ้ำได้อยู่ แต่ว่าต้องใช้เวลา อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปส่งกล่องของขวัญก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยบินกลับมาดูเนาะอ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วสีเขียวสีเขียวเก็บมาสวยได้สามอันแล้วนะครับสีเขียวนี้มาบ่อยแล้วเนี่ยสีอื่นไม่มาเลยคือเราไม่ต้องใช้สายตาสังเกตก็ได้นะใช้เสียงก็ได้มันจะมีเสียงแบบกริ๊ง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 อะไรพวกเนี้ยเออมันจะได้ยินอยู่ถ้าได้ยินก็บินมาเก็บได้เลยอ่ากล่องสีเขียวด้านบนนู่นเร็วโหโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนไปผมกินอาหารแล้วก็กินน้ำให้เรียบร้อยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันเอ้ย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 เจอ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 ตรงนี้มีไหมเอ่ยมีสีอ่าสีแดงสีแดงอันนึงสีฟ้าไม่มีเลยอ้าวไม่มีมีมีโอเคตรงนี้หลบฝนกดได้ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะครับอ่ะบินบินไปเลยดีกว่าเจอตรงที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผม mark จุดให้ทุกๆคนก่อนเพื่อจะมาตามเก็บกันเนาะอ่าตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับนี่แถวๆนี้เลยตรงที่ผมอยู่บินมาก็น่าจะเห็นกันแล้วอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรีบบินหนีฝนกดก่อนคือจริงๆต้องไปหลบในถ้ำนะแต่ผมหาถ้ำไม่เจอโอเค กว่าจะถึง <laughs> ตรงนี้ใช้สามอ๋อผมก็ว่าอยู่ทำไมเก็บเพิ่มไม่ได้ตอนนั้นผมเจออีกกล่องหนึ่งไงเป็นกล่องสีเขียวถ้าเก็บอันนั้นนะมันจะเก็บเป็นอันที่สี่พอผมเก็บปุ๊บมันเก็บไม่ได้มันบอกว่าเต็มแล้วก็สรุปมันต้องใช้อยู่แค่สามกล่องอ่ะใส่เข้าไปเรียบร้อยรวบรวมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะรีเซ็ตในอีกห้านาทีด้วยกันโอเคแจ๋วขอดูกิจกรรมหน่อยนะนี่อ๋อมันนับแบบนี้เหรอก็แสดงว่าต้องทำอย่างนี้วนไปให้ครบสิบรอบอืมคือไม่ใช่แค่สีเขียวนะครับถ้าทำสีฟ้าเสร็จก็น่าจะขึ้นเป็นสองเหมือนกันอ่ะในส่วนของมินิเกมวิธีการทำก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนสำเร็จ Daily Mission เนาะ Daily Mission มันคือตรงไหนอะเนี่ยอ๋อตรงนี้ปะภารกิจประจำวันใช่ไหมขอดูหน่อยนะเอาชีวิตรอดสามสิบนาทีนะครับแล้วก็สำเร็จสิบภารกิจในภูมิภาคอ๋อสิบเลยเหรอโอเคโอเคเขาบอกว่าสำเร็จให้ได้โดยที่ไม่ใช้โทเค็นนะครับงั้นก็เอาชีวิตรอดให้ได้สามสิบนาทีอันนี้ก็น่าจะพอเป็นไปได้อยู่คือถ้าเป็นภารกิจตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกทุกๆคนนะครับว่าภารกิจมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะในแต่ละวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างวันนี้ของผมมันเป็นประมาณนี้ผมทำเสร็จไปแล้วหนึ่งทำอะไรเสร็จไปก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้กันดีกว่านะครับภารกิจในภูมิภาคเนาะ อืมอ๋อสำเร็จโดยไม่ใช้โทเค็นเป็นแบบนี้นี่เองก็คือโทเค็นที่ว่าเนี่ยน่าจะหมายถึงโทเค็นในการข้ามภารกิจนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าผมน่าจะไม่มีด้วย <laughs> มาดูที่ภูมิภาคกันนะฮะน่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ได้นะโอเคดมอาหารห้าครั้งกลิ้งในโคลนสามครั้งโจมตีหรือรักษาผู้เล่นคนอื่นไอ้รักษานี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ารักษาไงน่าจะเป็นแค่เฉพาะบางตัวมั้งที่สามารถรักษาได้อ่ะดมอาหารกับกลิ้งนะครับน่าจะง่ายๆดมก็ดมไปอย่างนี้ห้าครั้งนะมี cooldown ด้วยต้องรอก่อนส่วนโคลนก็อยู่ตรงนู้นไป let's go นี่แล้วก็กลิ้งโคลนไปฮะสวยงามง่ายๆครับภารกิจพวกนี้งั้นเดี๋ยวผมทำภารกิจในโซนนี้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะส่วนโจมตีหรือว่ารักษาผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าไม่มีผู้เล่นคนอื่นอีกสักรอบโอเคได้ไหมกดกดโอเค สวยงามฮะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง ขอดูหน่อยซิว่ากิจกรรมขึ้นไหมอ่าต้อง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 ดูไดอารี่เนาะอ่านี่ฮะขึ้นจริงด้วย จากตอนแรกหนึ่งทับสิบตอนนี้ก็ขึ้นมาที่สามทับสิบนะครับ ส่วนภูมิภาคก็เลือกได้นะครับว่าเราจะทำที่ภูมิภาคไหนเนาะมีให้เลือกไปทำค่อนข้างเยอะไปเลือกทำกันได้อ่าอ๋อโตและโตเรียบร้อยดูสิโอเคอุ้ยเดี๋ยวนะผมผมลืมสังเกตผมหิวแล้วก็หิวน้ำด้วยขอไปเคลียร์แป๊บโอเคเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาดูที่กิจกรรมกันหน่อยนะครับอ่านี่ไงขึ้นแล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน tier สามเนี่ยเติบโตให้เป็นวัยผู้ใหญ่ให้ได้ครบสองตัวซึ่งตัวนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมออกไปเปลี่ยนตัวเพื่อที่จะทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จนะครับมากันอีกรอบนะครับตัวใหม่นะฮะเพื่อที่จะทำภารกิจเติบโตให้ครบสองตัวเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมจะทำอะไรเป็นพิเศษดีนะคือวิธีการทำมินิเกมก็ได้เห็นไปแล้วเติบโตก็ได้เห็นไปแล้วก็เหลือแต่ Daily Mission ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมไปทำ Daily Mission ก่อนไอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งตรงนี้นะฮะตรงนี้ที่หนึ่งขอเช็คหน่อยสิอีกที่หนึ่งอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับตรงที่ผมอยู่เลยก็จะมีต้นคริสต์มาสให้เราได้เก็บกล่องของขวัญกันก็เก็บมาได้เลยเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ผมก็เต็มแล้วหรอกล่องสีแดงนะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่โอ้ตรงนี้กล่องสีแดงเพียบเลยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ยอึ๊บอุ๊ยโอ้โอ้พลาดสวยเอ้ยมันไม่ควรพลาดนะเนี่ยปึ๊บเรียบร้อยอ๋อ candy ครับได้ candy จัดการไอ้เจ้าพวก snowman พวกนี้เหรอแจ๋ว easy ฮะไม่ได้ยาก candy นี้สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้เนาะแต่จะเป็นร้านค้ากิจกรรมนะฮะเดี๋ยวผมค่อยไปให้ดูก็เข้ามาที่กิจกรรมนะครับแล้วก็ร้านค้ากิจกรรมตรงนี้อ่ารายการนี่เราสามารถเลือกซื้อได้ตามนี้เลยมีอันไหนที่เราต้องการก็จัดไปได้เลยโอเคฮะทุกคนชีวิตผมมันไม่มีอะไรสมหวังจริงๆ <laughs> กิจกรรมจมอยู่ในน้ำโอ้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวรอกันไปก่อนเดี๋ยวนะ snowball อยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยเก็บมาเก็บได้จริงด้วยแล้วก็ลองปาดูสิอ๋อเป็นการคาบแล้วก็ปานะครับมันขึ้นให้ไหมไม่ขึ้นฮะต้องต้องเอาไปโจมตีคนอื่นเนาะโอเคน้ำลดและน้ำลดและโอ้ตรงนี้ใช้แค่สองเองเหรอเนี่ยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเข้ากำลังใกล้เข้ามา What หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรยานะยี่ห้านะไม่ดีนะไม่พร้อมโอ้โอพายุพายุเข้าอ่าไปแล้วอุ้ยเอาโอ้สวยแล้ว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 สวยเดี๋ยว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 กดกดเพื่อหลบหนีกดเพื่อหลบหนีกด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 จึ๊บจึ๊บอืม <laughs> โอ้โหดีดีโดนพัดมาถึงตรงนี้ตรงจุดนี้อ้าวอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> โอเคโอเคช่างมันกำลังจะให้ดูเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงบริเวณไหนเนาะก็น่าจะเห็นจากใน minimap นะฮะเดี๋ยวผมไปจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนอันตรายโอเค ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้สีฟ้าเพียบ ตรงนี้สีฟ้าเพียบ เก็บก่อนฮะ เก็บก่อน อ่ะ สีฟ้าของผมเต็มแล้วนะครับ ก็เลยเก็บไม่ได้ ซึ่งจุดมันอยู่ตรงจุดนี้ จุดนี้เลยอีกที่หนึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละจุดที่ผมบอกไปเนี่ย มันเป็นการ random หรือเปล่าในแต่ละ map แต่ถ้ามันอยู่ตามที่ผมได้บอกไปจริงๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน ก็มากันได้ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าถ้าเก็บครบแล้วเนี่ยให้รีบไปใส่เนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรอนานนั่นเอง เวลาที่มันกำลัง cooldown อยู่ แล้วก็ตรงจุดนี้อีกที่หนึ่งด้วยนะครับ นี่เลยโอ้ตรงแถวๆนี้มันเยอะแฮะ พื้นที่มันโล่งๆด้วยนะฮะ เห็นด้านเห็นค่อนข้างง่าย อ่า ในที่สุดก็จะสำเร็จและ Daily Quest นะ กับการดมกลิ่นอีกครั้งหนึ่ง จัดไปเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ดูซิว่าขึ้นไหม อ้าว อ้าว อ่า ผมต้องกดรับก่อนไหม รับมาแล้ว โอเค โอเค ตกใจ โอ้โห ตกใจ นึกว่าไม่ นึกว่าไม่ผ่าน ผ่านนะ เอ้ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่า Daily Mission เนี่ย ก็ต้องเข้ามาที่หมวดเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกนะฮะ ว่าจะเป็นไม่ใช่ว่าให้เลือก ให้เราเข้ามาที่ภารกิจประจำวันฮะ แล้วก็เข้าไปดูภารกิจว่าภารกิจที่เขาให้เนี่ย มันคือภารกิจอะไร ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะรีเซ็ตไปทุกๆวัน ซึ่งภารกิจก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็ต้องมาทำดูกันเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปหนึ่งภารกิจนะครับ อีกภารกิจหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยในไม่ช้าก็คือ เติบโตให้เป็นวัยผู้ใหญ่ แล้วก็มินิเกมก็ไม่น่ายาก ส่วนที่มันไม่น่ายากเลยก็คือปา snowball ใส่คนอื่น อันนี้ก็ไม่น่ายากเนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปทำที่หลัง เอาเป็นทำอันสุดท้ายเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมทำไอ้เจ้าพวกมินิเกมอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ทำให้เสร็จไปเลยแล้วกันเนาะ อ่า แล้วมาเติบโตในตรงนี้เนี่ย <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ กับการเติบโตให้เป็นวัยผู้ใหญ่ ย้ำว่าต้องเป็น tier สามนะอ่ะมินิเกมผมก็เพิ่งใส่ไปตะกี้นี้ก็กลายเป็นสามทับสิบก็ไม่ยากและตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าผมจะทำเสร็จตอนไหนก็เท่านั้นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไล่เก็บพวกกล่องของขวัญก่อนละกันนะครับโอเคครับทุกๆคน อันนี้เล่นคนละช่วงเวลาเนาะ <laughs> โอ้ย เนื่องจากก่อนหน้านี้มันใช้เวลาเล่นที่ค่อนข้างนานนะ ผมก็เลยไปตัดคลิปก่อน พอตัดเสร็จปุ๊บก็มาอัดใหม่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาที่มากเกินไปนะ ผมก็เลยเอาอีกตัวละครหนึ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยนะครับ ก็นั่นแหละฮะที่อยู่ตรงนั้นนะเลือดออกนิดหน่อย <laughs> อ่ะมาดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ ก็นี่ฮะ เหลืออย่างละหนึ่งปาลูกบอลหิมะใส่ผู้เล่นคนอื่น แล้วก็ Winter Mini Game Winter Mini Game นี้ก็ผมรวบรวมไว้หมดแล้ว แค่เอาไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือจริงๆที่ทำแบบนี้เนี่ย ไม่อยากให้ช่วงนี้มันยาว เดี๋ยวยาวเกินไป มากดตัว E แล้วก็ปาใส่เรียบร้อยดูสิ complete โอเค ไม่ได้ใช้งานและออกไปได้เลย <laughs> มามามินิเกมอันนี้เป็นกล่องของขวัญสีแดง ผมก็เก็บเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยหนึ่ง สอง สามจึ๊บ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ดูสิดูสิ รับมาเรียบร้อย แล้วก็สามารถรับได้อีกนะครับ ก็เหมือนกับภารกิจอันอื่นๆนั่นแหละ ที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถกลับมาทำใหม่ได้ เดี๋ยวเราออกไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาของเจ้าตัวนี้จะเป็นอย่างไร แต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้จะหยิบเจ้าตัวนี้มาเล่นนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับอ่าโอเค กดสร้างมาแหม่ตัวก็แน่นๆ <laughs> ไม่มีที่ใส่โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็น tier สามนะ ลองกดดูซิ นั่นไงให้ เป็น tier สามนะครับ ขนาดกลางเนาะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า อืมอุ้ย โคตรเท่ อันนี้โคตรเท่เลยครับทุกๆคน ก็นู่นนี่นั่นก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการตามหาสิ่งมีชีวิตตัวใหม่นั่นเอง โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยเพราะถ้าดูคลิปนี้จนมาถึงตรงจุดๆนี้แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบคลิปที่ผมแนะนำให้อีกก็ลองไปดูกันได้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม